อ้าววันนี้ก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยที่มีชื่อว่า กระท่อมนั่นเองนะครับ อ่ะ คราวนี้เราจะมาดูกันนิดนึงนะครับว่า อ่ะมาต่อกันนะครับหลังจากที่เราได้คุยรายละเอียดเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่ากระท่อมนะครับเป็นอย่างไรวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีสูตรนะครับสูตรในการใช้กระท่อมอย่างไรนะครับแล้วบางคนนะครับไม่เคยกินแบบเคี้ยวมาก่อนนะครับเราจะมีวิธีการทำอย่างไรให้มันกินได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเราก็มีสูตรนะครับด้วยกันนะครับประมาณ 3-4 สูตรนะครับสูตรแรกนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่านะครับ อันนี้นะครับใบกระท่อมนะครับ ขยี้ใบกระท่อมนะครับฉีกใบกระท่อมนะครับประมาณสักขีดก็ได้หรือ2ขีดก็ได้นะครับ ขีดหรือ2ขีดใบสดหรือใบแห้งก็ได้นะครับให้เฉลี่ยเอานะครับให้กะกะเอานะครับถ้าใบสดประมาณขีดหนึ่งเนี่ยนะครับก็ใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ1ลิตรนะครับ ฉีกเสร็จแล้วนะครับขยี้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 ในน้ำนะครับในหม้อน้ำนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเอาไปต้มนะครับไปเคี่ยวนะครับเคี่ยวจนน้ำจนเห็นแต่ก้านออกมานะครับหลังจากนั้นเราก็กรองเอามานะครับกรองเอามาเสร็จแล้วปุ๊บเราจะได้น้ำกระท่อมเข้มข้นนะครับนะฮะ อยู่ที่ประมาณ30 ml นะครับหรือ400 ml นะครับ เคี่ยวจนแห้งเลยนะครับจนได้น้ำเข้มข้นนะครับพอน้ำเข้มข้นตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถกินได้นานขึ้นเอาไปแช่ตู้เย็นได้นะครับเก็บไปกินได้นานนะครับหัวเชื้อเวลาหัวเชื้อเอาทำยังไงนะครับพอได้หัวเชื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ นี่เลยครับ รูทเบียร์1กระป๋องหรือเครื่องดื่มนะครับแป๊บทรงแป๊บซี่อะไรก็ได้1กระป๋องนะครับผสม นี่ หัวเชื้อนะครับใบกระท่อมประมาณ30 ml นะครับ มันจะช่วยทำให้ร่างกายของเรานะครับมีความกระปี้กระเป๋ามากขึ้นนะครับ มีความกระปี้กระเป๋ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอะไรรู้ไหมครับกลุ่มใช้แรงงานนะครับภาคการเกษตรภาค อุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่ต้องการแบบออกแดดนะครับอันนี้จะช่วยมากช่วยได้ดีมากนะครับจะทำให้งานทำงานเนี่ยเพลินไปเลยนะครับ นะฮะแล้วกลุ่มที่2กลุ่มคนใช้สมองครับความคิดอันนี้สำคัญมากเลยนะครับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ นะฮะส่วนใหญ่เวลาที่มีการใช้สมองเยอะๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้สมองตื้อนะครับสมองไม่เดินนะครับสมองไม่วิ่งนะครับ พอได้น้ำกระท่อมเข้าไปแค่นั้นแหละครับระบบสมองครับทุกอวัยวะนะครับจะส่งผลทำให้ระบบการประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับในการคิดนะครับในความคิดความอ่านนะครับ สุดยอดเลยนะครับตามที่อะไรรู้ไหมครับตามที่เราสัมผัสมาจากตัวเราเองนะครับอันนี้ประสบการณ์จากตัวเราเองนะครับแล้วเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับที่เห็นชัดเจนเลยก็คือเรื่องของ คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะครับหรือควบคุมการกินอาหาร นะครับใบกระท่อมเนี่ยจะช่วยได้ดีมากเลยนะครับช่วยในการลดอยากอาหารได้ดีมากเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมเนี่ยแม่งลองมาทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นที่เขาโฆษณาหาหิวอะไรนะครับอยู่ใน Facebook อะไรเองก็ตามนะครับโฆษณาไอตัวช่วย ลดความอยากอาหาร ไอชานุ่นชานี่ชาอะไรก็มั่งไม่รู้นะครับ แล้วก็ไอช็อกโกแลตหาเหวอะไรที่บอกช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับช่วยควบคุมความอยากผมบอกได้เลยว่าไอ้กลุ่มพวกนั้นนะครับชิดซ้ายเลยเมื่อเจอใบกระท่อม ใครต้องการควบคุมความอยากนะครับนะฮะควบคุมน้ำหนักนะครับผมบอกได้เลยว่าใบกระท่อมนี่สุดยอดมากจากอะไรนะแม่จากประสบการณ์ตัวเราเองจริงๆนะครับมันช่วยลดความอยากอาหารได้ดีจริงๆบอกได้เลยว่าสุดยอดของสมุนไพร นะครับทำไมถึงมันถึงติดคุกเนี่ยครับเราก็เลยมานั่งวิเคราะห์โอ้ยมันแสดงว่าไอ้การที่มันติดคุกมาเนี่ยนะครับไอ้ใบกระท่อมมันติดคุกมา มันเลยทำให้เราเห็นว่า อะไรที่มันมีในตัวมันทำไมทำให้มันต้องติดคุกมาได้ มันมีสารที่มันช่วยไปทำให้ร่างกายมีความกระปรี้กระเปร่านะครับมันจะแตกต่างจากกัญชาสิ้นเชิงเลยนะครับนะฮะกัญชานี่แดกเข้าไปนี่เมานะครับสูบเข้าไปนี่เมานะครับแต่แดกกระท่อมเข้าไปนี่สดชื่นร่าเริง happy happy เลยนะครับบอกเลยเลยครับเหมาะกับคนไทยอย่างยิ่งนะครับวันนี้ นะครับ เรามาแนะนำให้ ทุกท่านนะครับแนะนำนะครับให้ท่านไปลองนะครับอันนี้ก็จะเป็น1สูตรนะครับอันนี้30 ml นะครับอันนี้1กระป๋องนะครับหรือท่านจะเป็นชาเขียวก็ได้นะครับ ชาเขียว1กล่องนะครับผสมมานี่30 cc นะครับ หรือว่าจะกาแฟก็ได้นะครับก็อัตราส่วนในการผสมก็เท่ากันอีกเหมือนเดิมนะครับ โอ้ผสมได้เยอะน้ำผงผลไม้นะครับ โอ้ทำได้เยอะมากนะครับถ้าใครทำได้ถ้าทำหัวเชื้อแล้วเนี่ยนะครับเอาสามารถเอาไปต่อยอดได้อีกเยอะมากนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่แบบไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะครับเราเอามาแนะนำบอกกันตรงๆเลยครับเอาไปทำแดกครับเอาลองไปทำกินดูนะครับ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับวันนี้เอาไปลองเอง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับนะฮะมีอะไรสงสัยก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ